วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด มีปัญหา ดูท่าทางว่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกซีซั่นใหม่ยังคงมีปัญหาในการดำเนินการจัดการแข่งขันที่ยังเคลียร์ไม่ลงตัว สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ นับตั้งแต่การประกาศอำลาของ ทู ฟอร์ ยู หลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ยังไม่มีผู้สนับสนุนรายใหม่เข้ามาเพื่อดำเนินการแข่งขันในซีซั่นใหม่ได้อย่างเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองฤดูกาลหลังตั้งแต่ สองพันสิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกยกระดับตัวเองสร้างมูลค่าและสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมาย ทู ฟอร์ ยู เข้ามาเปลี่ยนแปลงการแข่งขันทั้งเพิ่มจำนวนการถ่ายทอดสดจากเดิมที่ถ่ายสดสัปดาห์ละ สี่ถึงห้า คู่ มาถ่ายเป็นสดครบทุกคู่ หรือการมีชื่อผู้สนับสนุนที่อยู่ด้านหน้าชื่อของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก รวมถึงเพิ่มเงินสนับสนุนทีมทั้งจากทรูหรือจากการกีฬาแห่งประเทศไทย และเพิ่มเงินรางวัล รวมมูลค่าที่เงินสะพัดในสองฤดูกาลหลังที่ผ่านมา ประมาณการเอาไว้อยู่ที่ปีละ เก้าสิบ ล้านบาท ซึ่งเมื่อมีผู้สนับสนุนรายหลักได้ถอนตัวออกไป เรื่องดังกล่าวจึงกลายมาเป็นปัญหาที่ทางสมาคมจะต้องดำเนินการแก้ไข ณ ตอนนี้สมาคมกำลังเจรจาหาผู้สนับสนุนการแข่งขันรายใหม่ รวมถึงช่องถ่ายทอดสดที่จะเข้ามารับหน้าเสื่อต่อในการแข่งขันฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แต่ด้วยสถานการณ์ของโควิดที่กระทบไปทั่ว ทำให้การหาคนเข้ามาดูแลต่อก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในช่วงหลังสามารถยกระดับการแข่งขันขึ้นมาให้น่าสนใจอยู่มากทีเดียว ทั้งเรื่องของการจัดการแข่งขันที่ดีขึ้น เรื่องของคนดูก็มีมากขึ้น เรื่องเงินรางวัลเงินสนับสนุนทีมก็สูงขึ้น และยังมีการถ่ายทอดสดให้แฟนวอลเลย์บอลได้ดูทุกคู่ ทั้งนี้สมาคมจะขยับการแข่งขันในซีซั่นล่าสุดไปยัดไว้ในช่วงปลายเดือนมกราคม และเบียดให้มีเกมกลางสัปดาห์ แต่ก็ยังมีแฟนวอลเลย์บอลเข้ามาดูเกมในสนามจนเต็มแทบจะทุกเกม ก่อนที่โควิดจะมา ส่วนหนึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้กับทุกๆสโมสรที่เริ่มทำทีมเป็นมืออาชีพมากขึ้น และเสริมตัวนักกีฬาต่างชาติที่น่าสนใจ สร้างความอยากให้กับแฟนๆที่จะเข้ามาดูในสนาม หรือแม้แต่จะไม่ได้มา จำนวนยอดคนดูในโซเชียลและทีวีก็สูงเป็นหลักเกือบแสนคน ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้อย่างสวยงามและน่าเป็นไปนางทิศทางที่ดีและสดใสของกีฬาวอลเลย์บอลอาชีพเมืองไทย แต่หนหลังจากนี้สมาคมจะเจอบทพิสูจน์ที่ยากยิ่งกว่าเดิมอีกครั้ง แม้ว่าส่วนหนึ่งสมาคมจะได้รับการสนับสนุนเงินจากกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทยจำนวนหนึ่งที่จะมอบให้กับสโมสรเป็นค่าเงินบำรุงทีมและเงินรางวัล แต่ยังเหลือเงินที่จะต้องนำมาใช้จ่ายในการจัดการแข่งขัน ทั้งเงินค่า Video Challenge วี ไอ เอส ถ่ายทอดสดประชาสัมพันธ์ ค่าเช่าสนาม เจ้าหน้าที่ต่างๆ รวมแล้วเป็นเงินจำนวนมากไม่น้อย ซึ่งสมาคมได้ทำการประชุมภายในเพื่อหาข้อสรุปเบื้องต้น อาจจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่เคยใช้ในฤดูกาลก่อนๆ และในฤดูกาลนี้อาจจะไม่มีอีกแล้ว ส่วนเรื่องของการแข่งขันช่วงเปิดฤดูกาล ตอนนี้กำหนดมาแล้วน่าจะเริ่มต้นช่วงสัปดาห์แรกของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็คงเป็นสัปดาห์ที่สอง และจะไปจบช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลาแข่งขัน สิบห้า สัปดาห์ อีกทั้งเมื่อเวลาเพิ่มมามากขึ้น จึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีเกมในช่วงนัดกลางสัปดาห์ คือวันพุธเหมือนในฤดูกาลที่ผ่านมา และรูปแบบการแข่งขันจะมีการปรับเปลี่ยนไปเล็กน้อย โดย แปด ทีมในเลกแรกจะแข่งขันแบบพบพบกันหมดหนึ่งครั้ง และคัดเอาทีมอันดับที่ หนึ่งถึงหก ผ่านเข้าไปเล่นในรอบที่สอง และ หก ทีมที่เหลือในเลกสอง จะแข่งขันแบบพบกันหมดหนึ่งรอบ คัดเอาทีมอันดับที่ หนึ่งถึงสี่ เข้าไปในรอบชิงชนะเลิศ ส่วนรอบชิงชนะเลิศแข่งขันแบบพบกันหมดสองรอบ ทีมที่มีผลงานดีที่สุดจะคว้าแชมป์ไปครอง เท่ากับว่าฤดูกาลที่จะถึงนี้ ทีมที่มีผลงานอันดับที่ เจ็ด แปด มีอันจะต้องหล่นชั้นลงไปก่อน ส่วนหลังจากนี้สมาคมน่าจะมีการเรียกทุกสโมสรที่จะเข้าร่วมการแข่งขันมาประชุมและพูดคุยกันอีกทีว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจะมีการเดินหน้าแก้ไขต่ออย่างไร เราคงไม่อยากเห็นการแข่งขันที่เหมือนจะเดินทางออกมาไกลแล้ว แต่ก็ต้องกลับไปสู่จุดเริ่มต้นที่มีการถ่ายทอดสดแค่ไม่กี่คู่ หรือจะเป็นสโมสรที่จะมีปัญหาเรื่องการเงินติดลบหนัก คงจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นั้นนะครับ รบกวนฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลทีมชาติไทยที่ช่างยอดจะอัปเดตทุกวัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ